สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำฟองดองสูตรคลาสสิกกันนะคะ ส่วนผสมของเราก็จะมีเจลาตินนะคะ น้ำเย็นจัด กลิ่นวานิลา คอร์นไซรัป กลีเซอรีน น้ำตาลไอซิ่ง เนยขาว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะมาแช่เจลาตินนะคะ เจลาตินต้องใช้กับน้ำเย็นนะคะ เราจะแช่ไว้ที่หนึ่งส่วนสี่ถ้วย ตวงค่ะ แช่ประมาณสองนาทีนะคะ ให้เจลาตินเขาอิ่มตัวค่ะ หลังจากครบสองนาทีแล้วนะคะ เราก็จะนำไปเข้าไมโครเวฟค่ะ ประมาณ สามสิบ วินาทีด้วยไฟแรงนะคะ ให้เจลาตินเขาละลายค่ะ จากนั้นเราจะเติมกลิ่นวานิลาลงไปนะคะ ตามด้วยกลีเซอรีนค่ะ แล้วก็คอร์นไซรัปค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ให้ละลาย ถ้าไม่ละลายก็ให้นำไปเข้าไมโครเวฟได้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็จะร่อนน้ำตาลไอซิ่งนะคะ ใช้สักประมาณ สามถึงสี่ร้อย กรัมก่อนก็ได้ค่ะ จากส่วนผสมทั้งหมดนะคะ หยุด ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะนำส่วนผสมของเหลวที่เราเตรียมไว้นะคะ ค่อยๆเทลงไปค่ะ แล้วเราก็จะคนให้ส่วนผสมเข้ากันนะคะ พอเรานวดได้แบบนี้แล้วนะคะ เราก็จะโรยน้ำตาลไอซิ่งส่วนที่เหลือนะคะ แล้วก็นวดต่อนะคะ นวดต่อในชามแบบนี้จนน้ำตาล ไอซิ่งเข้ากันให้หมดนะคะ ถ้าก้อนฟองดองมีลักษณะ แข็งหรือว่า ไม่นิ่มนะคะ เราก็จะเติมน้ำเชื่อม ได้อีกนะคะ พอผสมแล้วนะคะ เราก็จะใช้มือนวดเขาให้เข้ากันก่อนนะคะ เราจะนวดต่อนะคะ นวดไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำตาล รวมกันให้หมดนะคะ ถ้าก้อนฟองดองเรามีลักษณะแข็งนะคะ ให้เราเติมน้ำเชื่อมลงไป ผสมได้อีกค่ะ พอเราได้เป็นก้อนแบบนี้แล้วนะคะ ถ้ากดเราก็จะแบบมีลักษณะนิ่มๆนะคะ ไม่แข็งเกินไป ไม่นิ่มเกินไปนะคะ เหมือนดินน้ำมันนะคะ เราก็จะเติมเนยเนยขาวลงไปค่ะ ถูให้ทั่วมือนะคะ เราก็จะนวดเขาอีกรอบหนึ่ง นวดให้เข้ากันก็ใช้ได้แล้วค่ะ อันนี้ก็จะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะปั้นเขาเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ วิธีการเก็บรักษาเราก็จะแรป พลาสติกแรปนะคะ พลาสติกแรป แล้วเราก็ สามารถเก็บในตู้เย็นก็ได้ค่ะ ใช้ได้ประมาณเกือบสองอาทิตย์เลยค่ะ แต่ถ้าทิ้งไว้ในอุณหภูมิห้องก็ได้เหมือนกัน นะคะ แรปให้สนิทค่ะ ถ้าเราจะใช้สีผสมอาหารเพื่อทำสีให้เขานะคะ เราก็จะแบ่ง แบ่งออกมาใช้ค่ะ ทีละนิดนะคะ แบบนี้ แบบแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ฟองดองสูตรคลาสสิกนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาผสมสีใส่โดกันค่ะ ใส่ฟองดองนะคะ เราก็จะแบ่งเขาเป็น เป็นชิ้นๆก่อนนะคะ แบ่งตามปริมาณที่เราจะใช้ได้เลยค่ะ ใส่ชามเล็กๆแบบนี้ก็ได้ค่ะ ใส่ชามแบบนี้ โอเค แล้วเราก็จะใช้สีผสมอาหารแบบ เจลนะคะ ใส่ลงไป นี่ก่อน นี่เป็นสีแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ใช้มือกดๆเขาผสมเขาให้เข้ากัน พอสีโดนที่ตัวนี้หมดแล้วนะคะ เราก็ใช้มือ แบบนี้ได้เลยค่ะ พอเรารีดเป็นแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาพิมพ์ กดลงไปค่ะ แล้วก็ยกเขาขึ้นมาค่ะ แบบนี้ แล้วก็ดันพิมพ์ของเราออก ได้แล้ว แบบนี้นะคะ ไปสีชมพู เดี๋ยวเราจะมาทำผีเสื้อกันนะคะ ก็จะรีดเขาให้เป็นแผ่น ต้องหนามากนะคะ ใบไม้ เสร็จแล้วนะคะ นี่ ฟองดองของเรากลายเป็น รูปน่ารักน่ารักแบบนี้เลย ทุกคนก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ ใช้วัตถุดิบไม่เยอะค่ะ ง่ายด้วย อันนี้คือการแรปเก็บไว้ก่อนนะคะ ถ้ายังไม่ได้ใช้งาน